ไก่ที่พื้นเธอพ่อพูดเลย
ใจที่อยู่แบบใหญ่ยก
บูกิชโตไปเอ้ยเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่อันนี้อันนี้เริ่มต้นก่อนเพราะมันไม่เห็นไม่เห็นเราสองคนอ่ะ My kiss you but all my kiss you be all hungry พ่อพูด พ่อพูดเลย
มาคิชูกิก็อากี
T all for you me
มาพายุมี
พ่อพูดเหมือนเธอเจ้พูดเหมือน
ก็เพลินพูดอะไรก็ไม่รู้พ่อฟังแปลไม่ออกอ่ะ
พ่อพ่อก็เป็นพ่อพูดภาษาไทยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอลซ่าพูดภาษาอังกฤษก็ได้ พี่ชูเปอร์มาเอลเลีย
แปลไม่ออก
พูดภาษาไทยเจ้
พิชูพายมาไอ้เหลียง
พูดภาษาไทย
โอ้อุ้ยอะไรอ่ะ
ภาษาไทยเหมือนว่าแบบเนี้ย พ่ออันนี้อันนี้คือ
พอเยอะเกินละปิดปิดก่อน
ว้า
ทำไมเลย
ว้าวแวควีบอกผู้เพลงผู้ผู้สองคนพร้อมกันไหนว่าครี
หมายเพื่อปีขอจีอาวีวี
จีโอ เวอร์เวอ้าวจบแล้วแว่ นี่แต่จะเลยคุณโลกแล้วก็คุณสวยคุณแม่ อันนี้นะคะคุณคุณอันนี้ค่ะคุณคุณอ้อยนะคะคนนี้ค่ะ คนนี้นะคะคนนี้คือร้าน คนคนนี้คือร้านบัวนะคะชื่อว่าคุณแพรค่ะบ๊ายบายค่ะจบแล้วค่ะที่เธอจะเลยเว้ย